โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers วันนี้ผมก็ได้ทำการอัปเกรดเกียร์สายป้องกัน เอ่อ ไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กว่าชิ้นแล้วก็ เหมือนเดิมเลื่อนขั้น ไม่มีอะไรจะทำคลิปก็เลื่อนขั้นนี่แหละ อ่ะ กางเกง กางเกงก็เป็นเกียร์ที่ใช้งานได้แต่ว่า ก็จะไม่ค่อยเห็นมีคนได้ใช้งานกัน เพราะว่ามันเป็นกันเวทกันกาย มันจะไม่ค่อยมีคนใช้เพราะตรงนี้แหละ อ่ะ ตรงนี้เป็นโล่ป้องกันนะ อันนี้ก็จะมีต้าน skill กับพลังชีวิต แต่เนื่องจากชิ้นนี้มัน stack น้อยไป ผมก็จะไม่ใช้มัน โอเค ต่อไปเลย หมวก หมวกปีกเมฆเป็นเกียร์ที่ดี เพราะว่ามีทั้งตีกายและต้าน skill เพราะฉะนั้นสำหรับพวก เอ่อ พวกตัว พี ร้อยเงี้ย น่าใช้ หน้ากาก โอ้ หน้ากากนี่ไม่มีใครใช้เลยนะ ไม่มีหรอก stack มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า หมวกปีกเมฆ อ่า ชิ้นนี้ stack พลังโจมตีเยอะอยู่นะ พลังโจมตีเยอะอยู่ นี่ต่อไปเลย เฮ้ย เลื่อนหมวกได้หมวกว่ะ โอ้โห เสื้อ เสื้อนี่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะ เพราะว่ามันเป็นป้องกันเวท มันเลย มันเลยไม่ค่อยมีคนใช้ ส่วน ส่วนใหญ่คนที่ใช้กันนะ เกียร์ที่เขาใช้กันนะ มันจะเป็นพวก stack ที่แบบ ต้าน skill หลบ skill อะไรเงี้ย <coughs> ขอไป <laughs> เอ่อ เสื้อโค้ทก็ยังไม่ค่อยมีคนใช้นะ มันไม่ค่อยนั่นแหละ อย่างที่ผมบอก stack มันไม่ค่อยดี อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้หรอก โอ้โห เฮ้ย เหมือนแบบ โอ้ อืม ได้พวกนี้มาก็ดีนะ เอาเก็บไว้แบบว่าเป็นชิ้นเพื่อเอาไว้ย่อยนะ เอาไว้ย่อย เอาไว้แบบ อ่า รองเท้าก็ดี แต่ว่า stack ก็ยังน้อยอยู่ <coughs> ถุงมือต้าน skill มีต้าน skill ก็จริง แต่ว่าในพลังส่วนอื่นนี่มัน ไม่ดีอ่ะ ความเร็วโจมตีเอามาทำไม พลังชีวิตที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ก็ มันก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะใช้อ่ะ อืม ตัวนี้เอาไว้ทำเป็นพวก Ranger หนึ่งวิอ่ะ ใครเคย ใครเคยทำ Ranger หนึ่งวิบ้าง อ่า อันนี้ก็ดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ว่า ป้องกันกาย ป้องกันเวทก็ไม่ค่อยมีคนใช้กันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเล่นใหม่จริงๆอ่ะ ไอ้เกาะชิ้นเนี้ยมันรีได้ขึ้นมา มัน stack มัน stack เลือดมันเยอะ แตกเลือดมันเยอะก็คือใช้ใช้ไปก่อนก็ได้ พอมีต้นทุนก็ค่อยเปลี่ยนโอเคหมดแล้ว ประมาณนี้เลย เล่นเร็วๆหน่อยละกัน เดี๋ยวอัพชิ้นนี้ให้ดูก่อนละกันนะ เนี่ยเกียร์ไม่ใช้ก็ใส่ไปเลยทุกคน อย่าไปแคร์นะมันจำเป็นต้องแบบ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าได้เกียร์ดีตลอดไม่ได้มาก็ ไม่ได้ขึ้นมาก็ ไม่ต้องไปเอาไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะเป็น เกียร์สายตกแต่งนะเครื่องต่อเครื่องเครื่องประดับเกียร์ประดับอ่า โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้า